สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อันนี้เราเป็นโครงงานอะไรครับ
เป็นโครงงานโรงเห็ดอัจฉริยะค่ะ
ครับมันทำงานยังไงครับ
การทำงานของมันก็คือจะมีตัวเซ็นเซอร์วัดความชื้นค่ะ
ครับตรงไหนครับ
ซึ่ง ตรงบริเวณนี้ค่ะ แล้วก็
อืมครับ
อีกจุดหนึ่งก็คือบริเวณนู้นค่ะ
มีสองตัวใช่ไหมครับแล้วมันแล้วมันใช้ทำอะไรครับ
ค่ะ มันจะตรวจจับความชื้นในโรงเห็ดนะคะ ซึ่งแล้วก็วัดความชื้นวัดอุณหภูมิด้วยค่ะ ซึ่งในการวัดความชื้นของมันคือมันจะจับอยู่ที่ความชื้นของของโรงเห็ดอยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดว่าความชื้นในโรงเห็ดน้อยกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ มันก็จะมีการพ่นน้ำออกมาในลักษณะของท่อน้ำแบบนี้ค่ะ
อืมครับโอเค
ค่ะ ทีนี้ค่ะเมื่อความชื้นนะคะมันถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันก็จะหยุดการพ่นน้ำนะคะ
ครับ
ค่ะ
แล้ววันนี้ทำอะไรไปบ้างครับ
ค่ะ สิ่งที่ได้ทำในวันนี้ก็คือ หนึ่ง ก็คือติดเซ็นเซอร์นะคะ สอง จุดก็เรียบร้อยไปแล้วนะคะ แล้วก็
อือฮึ
สอง ก็คือเขียนโปรแกรมค่ะก็เสร็จเรียบร้อยไปแล้วค่ะ
ครับ ตัวโปรแกรมเนี่ยเอ่อมีการบันทึกค่าเซ็นเซอร์ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ มีการบันทึกค่าในเรื่องของอุณหภูมิ แล้วก็ความชื้นภายในโรงเห็ดค่ะ
อืมแล้วข้อมูลที่ได้มานี่มีประโยชน์ยังไงบ้างอะ
ค่ะ สำหรับข้อมูลที่ได้มานะคะ เราก็จะนำมาในเรื่องของการปรับปรุงโรงเห็ดนะคะ ให้มันได้ตามที่อ่ามันมีความเหมาะสมกับการเจริญเติบโตของเห็ดนี่ค่ะ
อืมโอเค
ค่ะ